ประเด็นอะไรก่อนดีอ๋อก่อนดีคะเรอคือว่าเอาเอาข้าเลือก g a ม m a เลยเอาข้าลกองก่อนนิดนึงเอาข้าวกองก่อนดีกว่าเขาเพิ่งเปิดปากกา้อนี่ค่ะพูดถึงวันนี้เลยเอาข้าวกองอันนี้เอาก็ สวัสดีค่ะพี่พี่ทุกคนพิงนะคะพิงชุติยาเจรกุลมิสแกลำพูลปี2024ค่ะก็ความรู้สึกวันนี้เข้ากองวันแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งแล้วก็รู้สึกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นเนาะก็คือพี่พี่ทุกคนจัดเต็มกันมากผู้เข้าประกวดก็คือ ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆแล้วที่สำคัญนะวันนี้ขึ้นเสลี่ยงมานะคะแตกต่างไหมสำหรับเราเมื่อปีที่เราปีก่อนๆเราก็เป็นอย่างนี้ก็ถือว่าแตกต่างมากๆเลยเพราะว่าปีเราก็ไม่ได้มีการที่จะตั้งแถวรอเพื่อเข้ามาโชว์อะไรอย่างนี้เนาะปีเราก็คือเข้ามาลงชื่อแล้วก็เปลี่ยนชุดเลยอะไรประมาณนี้ปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีปีหนึ่งที่ตื่นเต้นมากๆเหมือนได้กลับมาอีกครั้งแล้วก็เหมือนเป็นเด็กใหม่แบบใหม่จริงๆเลยความคาดหวังตอนนี้เป็นยังไงคะลุง ความพร้อมตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะที่เหลือก็ไปจอยกับ,บเพื่อนในกองรู้สึกว่าน่าจะได้เพื่อนมาเยอะพอสมควรเลยนะ,ะพี่ขออนุญาตขอดราม่าเลยนะกับประเด็นล่าสุดมันเหมือนมีข่าวแว่วออกมาว่าเราเป็นนางงามที่แบบว่าโดนเทอันนี้จริงหรือเปล่าลูกอยากจะแค่ข่าวอยากจะพูดไงบ้างก็ถามว่าโดนเทไหมมันไม่ได้โดนเทหรอกค่ะคือความหมายของพี่คือพิงค์เนี่ย าประกวดก็คือมีพี่สาวเป็นคนช่วย mm hmm. หรือ่อนางงานท่านอื่นเขาก็จะมีพี่เลี้ยงที่เป็นทีม mm hmm. แต่ของเราเนี่ยมาด้วยความสมัครใจก็คือมีพี่ๆที่คอยดูตั้งแต่เด็กๆค่ะ mm hmm. พิมที่อุบลเขาก็มาช่วยเหลือกันก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นแรงซ mm ัพพอร์ตที่ช่วยกันคนละใบ mm hmm. คนละมือดีกว่า mm hmm. อ,อันนี้มันเหมือนจะเชื่อมโยงกับที่ก่อนหน้านี้มีแฟนนางงามบอกว่ามีพีดีที่ถือสองจังหวัดเลือกอ่ดันแค่นางงามเดียว จังหวดเดียวอันนี้มันเกี่ยวข้องกับเราไหมลราอันนี้หนูว่ามันแล้วแต่ความคิดของคนแล้วแต่ความคิดของชาวเน็ตมากกว่าคือ<ม>เราก็ไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได้แต่ส่วนตัวจริงแล้วว่าทุกคนก็ทํางานด้วยกันแต่แค่อาจจะแยกพาสออกไปในแต่ละพาสซะมากกว่าค่ะคือห,ห,หนูยังยืนยันว่าตัวหนูเองก,กับพี่ดีก็คือยังช่วยเหลือแล้วก็ยังอะไรก็มีช่วยเหลือกันบ้างค่ะมีช่วยเหลือกันอยู่ค่ะไม่ได้ไม่ได้ขาดการติดต่อหรือว่าอะไรทุกคนยังทํางานด้วยกันค่ะ พีนีก็มาส่งวันนี้ก็มาส่งค่ะเห็นว่าเมื่อทำจมูกมาใหม่ด้วยเพราะว่าหลายคนเขาก็จะมีจับอยู่แค่เป็นแมมโมฟีลเนาะใช่แลก็มีของทิ้งด้วแหละใช่ขอคิดว่าเป็นสวัสดีแน่นอนคือหนูว่ามันเป็นเรื่องปกติของการที่พีดีถือสองจังหวัดแล้วมันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ จะเกิดคำถามกับใครหลายคนซึ่งอันนี้ก็ขอ,อยืนยันเลยว่าเรายัางคงช่วยเหลือกันนะคะก็คนละไม้คนละมือค่ะเราแอบน้อยใจไหมถ้าเกิดแบบว่าแบบพีดีเออไปดันใครจังหวัดนึงมากกว่าหรืออะไรอย่างงี้ลูกถามว่าน้อยใจไหมไม่น้อยใจเพราะาจริงๆอ่ะพื้นฐานของเราอ่ะเรามาด้วยการที่มีพี่สาวซัพพอร์ตแล้วก็มีพี่ๆที่เขามาช่วยเหลืออยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดอะไรเพราะฉะนั้นการที่เรามาเนี่ยเราต้องพร้อมในระดับหนึ่งแม้กระทั่งเราจะโดนเทหรือไม่โดนเทก็ตาม ตัวเราเน so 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 ี <melod> okay. uh ่ย huh. ต like so exactly. ้องพร้อมทีมเราต้องพร้อมแม้ว่าจะมีสองสามคนเราก็ต้องพร้อมค่ะเพราะฉะนั้นพิงค์ไม่ได้รู้สึกน้อยใจที่จะเบี่ยงไปทางไหนหรืออะไรก็ตามแต่เพราะความรู้สึกนี้คือคนที่ให้พิงค์เนี่ยเขาเต็มที่กับพิงค์มากเพราะฉะนั้นพิงค์ก็ต้องเต็มที่กับตัวเองให้มากที่สุดอีกหนึ่ง d า a m ากับการที่เราได้มีการโพสต์ก่อนน้านี้เกี่ยวกับเรื่องประเด็นมเพานนามมันมาเกี่ยวข้องกับเราได้ยังไงลูกก็อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะก็คือ ตอนนี้ต้องขอเมนชั่นเลยว่ากิงกับพีเอสเนี่ยสนิทกันนะคะนี่ไม่ได้พลาดพิงใครสนิทกันก่อนที่จะมาประกวดนางงามอยู่แล้วก็เป็นพี่น้องที่รักกันนี่แหละค่ะแต่เรื่องส่วนตัวของใครที่มีปัญหากันเนี่ยเราไม่ไปก้าวไก่อยูแล้วเพราะเขาก็เป็นผู้ใหญ่เขาไม่ได้มาสามารถเล่าเรื่องให้เราฟังไดนะ้แล้วว่าเขาทะเลาะอะไรกับใครส่วนเราเนี่ยเราก็เป็นน้องเขาแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะคุยกันในเรื่องที่คุยได้เรื่องอะไรที่คุยไม่ได้ก็ไม่ได้เมนชั่นค่ะแต่ความที่เราเนี่ย ไปคอมเมนต์ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันเราแค่แบบเ,เคยเจอมาในประสบก,การณ์ต่างๆอะไรเงี้ยเราไม่ได้จะเมนชั่นหึงใครแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ไปทำร้ายดีใจใครแต่ถ้าเกิดกระทบใครก็ขออภัยในะที่นี้ด้วยค่ะแล้วเราคงาใส่ไว้ว่าแค่เราไปคอมเมนต์ทำไมเออท้าไมเป็นผลกระทบอจริงๆคำ,คำคอันนี้หนูเคยคิดนะหนูก็พูดต่อเลยว่าหนูก็ตั้งคำถามว่าสมมติว่านางงามหนึ่งร้อยคนเนี่ย ไปคอมเมนต์ในนั้นหนึ่งอยคนก็คือต้องตั้งกลับไปหนึ่งยคนเลยหรอคะหวยมันอาจจะมาโดนที่หนูก็ได้แต่ไม่เป็นไรมันถือว่าเป็นปีชงของเราก็ก็รับแล้วกันนะค่ะกับกรณีที่มีอินฟเอนเซอร์เนาะคนหนเขาได้มีการแบบว่าเหมือนตั้สเตตัสหลายคนเขาโยงมาถึงเราอันนี้เรารู้สึกไงบ้างก็มันไม่ได้มันไม่ได้เรียกว่าการโยงค่ะเรียกว่าปิดคอมเมนต์ ย่อจนไม่เหลือที่จะให้ย่อแล้วค่ะก็ทุกคนก็อ่านหนูก็เป็นหนูหนก็รู้แล้วอันนี้หนูก็น้อมรับค่ะถามว่าเสียใจไม่เสียใจเพราะว่าหนึ่งอย่างที่เสียใจคือเราพยายามสร้างด้อมที่เราก็ไม่ได้มีฐานแฟนคลับเยอะแต่แฟนคลับหายไปภายในระยะเวลาหนึ่งคืนโต์นั้นประมาณ2อถึงสามร้อยคนซึ่งหายไปเลยถามว่าเราเสียใจไหมเราเสียใจที่เราพยายามสร้างมันมาแต่มันหายไปในช่วงพิบตา กับสิ่งที่เราก็ไม่ทำแล้วก็ความจริงคือเรื่องส่วนตัวของเราด้วยเราเรามีอะไรเคลียร์กันก็มีการโทรไปคุยอยู่แล้วค่ะว่าพิ่งเป็นคนตรงๆถ้าอะไรถูกอะไรผิดมันก็ต้องเคลียร์ค่ะแล้วเราก็ถือคติหนึ่งอย่างเลยคือไปลามาไหว้กับพี่สื่อไปเรื่องปกติแล้วก็อะไรถูกอะไรผิดผู้ใหญ่น่ยเราต้องขอโทษเสมอซึ่งอันนี้ก็มีการขอโทษไปแล้วแต่ว่าอะไรยังไงก็ ตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะคุยรู้เรื่องไหมคะคุยรู้เรื่องเลยถ้าพูดตรงๆก็คุยไม่รู้เรื่องค่ะเขาบอกว่าไม่ยังไม่จบค่ะใช่แต่เนาตอนนี้ก็คือยังไงตอนนี้ก็ปล่อยค่ะเพราะว่าหนูมีสิ่งนี้ต้องโฟกัสเนาะหนูก็ต้องเข้ากองแล้วมันเป็นปีสุดท้ายที่เรามาแล้วระยะเวลาหนึ่งเดือนมันฟั้นมากเลยนะคะก็แค่อยากที่จะแฮปปี้กับการที่เราได้เข้ามาจอยในนี้โดยที่ไม่มีเรื่องเครียดซะมากกว่าเพราะฉะนั้นอะไรที่ท้องสิกหรือว่าเป็นประเด็นเนี่ยก็เอาไว้ห่างๆดีกว่าไม่อย่างนี้เรา ้องเข้าใจแน่นอนแหละว่าเขาก็เป็นอ like ินฟลู ang, like right เอนเซอร์แล้วแต่แบบเรื่องในเรื่องนางงามมันก็มีการมาเจอกันอย่าเงี้ยหนูยังยังจะยังไงแบบว่าเขาเรียกอะไรนะล่วงานากันได้ไหมอย่างเงี้ยล uh ูกอันนีจริงๆหนูแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานได้นะแต่หนูไม่รู้ว่าการที่จะเข้ามาอยู่เนี้ยเราอาจจะเลี่ยงเนียค่ะันเราก็ต้องเซฟความรู้สึกเราเพราะระยะเวลาหนึ่งเดือนมันต้องเจอกันทุกวันอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติถ้าเกิดเราไม่โอเคสิ่งในสิ่งหนึ่งเราก็แค่ปล่อยผ่านไปค่ะ ยินถ้าเจอหน้าก็ยังออสวัสดีนะคะปกติค่ะหนูหนูไปลามาไหวาทุกคนอยู่แล้วแล้วก็ไม่เคยด่าพี่สื่อรับหลังอย่างที่เป็นข่าวด้วยค่ะหนูว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักหนูดีว่าทุกคนก็เอ็นดูหนูเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่มีเจตนาที่จะด่าหรือว่าไรใครอยู่แล้วไม่ว่าต่อนหน้าและรับหลังคะะพิงแล้วอย่างที่นํำพลาคพรบอกอนะโสดตอนนี้ทำไมครอ,อัจริงอะถามว่ายกตัวอย่างสิบคนนี่ไม่ได้ไปงานน้ำสำมุดน,นะเพื่อนสนิทอะ มันก็มีหลายคนที่ไม่ได้ไปในนั้นเลยนะซึ่งมันไม่ใช่หนูคนเดียวซึ่งน้ามันก็บอกทุกคนที่ไม่ได้ไปอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆแต่ความที่พิงกับน้าเป็นเพื่อนสนิทกันพิงก็เลยรู้สึกว่าเออมันงอนเราก็งอนแต่ถามว่าเห็นไหมมันไปไหมเราไปแล้วก็มีหลายคนที่ไม่ได้ไปแล้วเราก็เป็นคนโทรชวนหลายๆคนมาเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันเป็นวันสาคัญของเพื่อนเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ข่าวออกมาว่ามีการเปลี่ยนชุดหรือว่ามีชุดให้มีที่พักให้มีตัว๋วเรื่องบินให้แต่เราไม่ได้ไป ทั้งนี้ทั้งนั้นน้ำกับพิงก็คุยกันแล้วน้ำก็บอกตรงๆเลยว่าน้ำไม่ได้บอกใครว่ามีให้แต่เขาอาจจะไปซับพอร์ตคนอื่นแต่ไม่ได้ซัพพอร์ตเราแต่อันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนเราที่เราก็ไม่สามารถไปก้าวไกยได้มันคือ,ม,คอมันคืองานชั้งหนึ่งในชีวิตของเพื่อนแล้วมันคือเรื่องส่วนตัวของเพื่อนที่เราก็ไม่ไม่ได้อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวอคะค่ะเพราะฉะนั้นหนูถือว่าหนูให้เกียรติเพื่อนแค่บอกไปว่าโอเคงั้นอาจจะไม่ได้สะดวกไปนะเดี๋ยวให้ว่าการ,ราอะไรอย่างนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยหนูไม่สามารถต้องไปบอกใครได้ว่าหนูคุยกับคนนั้นคนนี้คุณไม่สามารถจะมาเค้นใครได้ว่าเราถามใครเราคุยกับใครเียแค่เรารู้กับเพื่อนเราและกลุ่มเพื่อนเราก็พอแล้วค่ะเสียใจไหมเพราะจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นเรื่องของเรากลับเพื่อนเสียใจไหมเสียใจไหมรู้สึกไม่เสียใจเพราะข่าวมันประมาณแบบเอ้ยงานมันประมาณแบบสี่ห้าเดือนแล้วพี่ถามว่าตอนแรกเห็นไหมก็เฉยๆแต่พอมันมากระทบกับสังคมเราเช่นคนใน แพทย์วงของมหาวิทยาลัยพิงอย่างเงี้ยเ <c oughs> พื่อนกลุ่มพิงอย่างเงี้ย <c oughs> มันกลายเป็นว่ามันหนักขึ้นมากกว่าเดิมคนที่เขาไม่ได้รู้จักเราหรือว่าคนที่เราไม่ได้สนิทกับเราเขาก็มองเราผิดไปแต่อันนี้ก็เข้าใจได้ค่ะเพราะว่าคนก็เสพข่าวมากกว่าแ้วตอนนี้ สู้ใช่ไหมตัการสู้ส,สู้ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ <S <S ถามว่าระยะเวลาข่าวแล้วน่ะมันไม่กี่วันแต่หนูไม่มีเวลาแล้วค่ะพี่หนูต้องมูฟออนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็สู้เต็มที่เลยค่ะแล้วฝั่งจะแป็นขับเราให้กระตือรจจะควบผลกระทบกลับมาไหมหลังจากที่เราพูดไปมันนีจะมีเอฟเฟกต์กลับมาอ่าอจริงๆมันมีอยู่ลรวแหละไม่ว่าจะทําอะไรต่อสุดท้ายถ้าคือคําว่าไม่จบก็คือไม่จบต่อให้เราจะพูดอะไรหรือไม่พูดแค่ไปคอมเมนต์ก็ไม่จบอยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่า <ๆ S 1> ไม่เป็นไรก็ปล่อยผ่านไปเราทำหน้าที่เราให้มันดีที่สุดแล้วก็ผลกระทบที่ตามมาก็ต้องน้อมรับเพราะสุดท้ายแล้วเราก็พูดความจริงเหมือนกันต่อให้จะพูดอีกอกี่รอบก็ยังเป็นคำนี้เหมือนเดิมแล้วก็แฟนคลับก็ให้กำลังใจแล้วก็เชียร์กันเหมือนเดิมคือด้อมเราน่ารักค่ะเขาจะไม่ได้เอาเรื่องดราม่าเข้ามาบางคนก็ยังไม่ได้รู้เรื่องด้วยองทว่ามีดรามา่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็แฮปปี้ดีค่ะค่ะเชิญชวนชวน,นิดนึงสำหรับคนที่ทท้งวันนี้ได้ได้ยินท,ที่เราพูดนะเข้าใจอยากจะกลับเข้ามาเป็นมิติหลรา ก็อยากจะบอกพี <S an> ่ๆีทุกคนเลยว่าถ้าใครรู้จักพิงคนีเนี่ยก็จะรู้ว่าพิงเป็นคนตรงๆถ้าวันไหนที่พิงรู้สึกแก่เนี่ยเราพิงต้องไลฟ์ไลฟ์คือหน้าที่ของนางงามที่ทุกคนต้องไลฟ์ขายของพิงก็จะบอกทุกคนเลยว่าวันนี้พิงไม่สามารถยิ้มได้นะเพราะเราไม่สามารถเวกับแฟนทบได้แล้วก็ต้องพูดตรงเลยว่าถ้าใครรู้จักพิงคนีเนี่ยพิงหลักทุกคน้วยใจแล้วพิงก็ซัพพอร์ตทุกคนจริงๆเพราะฉะนั้นอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็อาจจะทำความรู้จักกันใหม่ก็ได้แล้วก็มาดูว่า เราเนี่ยเป็นคนยังไงหรือว่าจะทับขอนเราในด้านไหนนะถ้าเกิดใครที่อยู่ก็ขอบคุณแต่ว่าใครที่จากไปแล้วก็ก็ไม่เป็นไรค่ะ